เปิดแพ็ค Showtime ได้ฟรีอีกแล้วนี่เปิดได้ลุคชอเมื่อคืน ไอ ดี นี้รู้สึกจะทำลิเวอร์พูลไว้ด้วยนะครับนี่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 ถ้าได้อเล็กซานเดอร์อาร์โนมาแทนร่างนี้น่าจะแจ่มมากเลยโอกาสแค่ครั้งเดียวในโลกหนึ่ง สอง สามไป ไฟดับเฮ้ยเฮ้ยไฟดับเฮ้ยอเล็กซานเดอร์อาร์โนเฮ้ย ไอของฟรีของฟรีอเล็กซานเดอร์อาร์โนเปล่าอาร์โนกับฟูลิเวอร์พูลด้วยเฮ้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 ย
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับผมจะบอกว่ามือถือเครื่องเก่าเครื่องนี้ของผมนะคือเปิดได้ฟรีอีกแล้วครับเปิดแพ็ค Showtime ได้ฟรีอีกแล้วนี่นี่น่าจะเป็นไอดีที่ก่อนหน้านี้เปิดเนมาได้นะที่เป็นที่มาของซีรีส์เนมา Miracle การเดินทางของไอดีไก่เนมานะครับก็เปิดได้จากเครื่องนี้เปิดฟรีแบบแจกฟรีแล้วเปิดได้ใช่ปะเอออันนั้นเปิดได้จากทองทองฟรีเอ่อหลังจากนั้นนะครับก็เปิดโทนี่โครสได้โทนี่โครสก็เปิดได้ฟรีเหมือนกันแล้วมาล่าสุดครับแพ็ค Showtime นี้ครับเปิดได้ลุคชอเมื่อคืนดูฮะเปิดไปครั้งเดียวนะครับได้ลุคชออันนี้ฟินเปิดได้ลูกชายผมเปิดได้นะครับเฮ้ยเครื่องนี้มันเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าวันนี้โอ้โหโคตรเฮงมากทุกคนในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปิด ไอ ดี ที่เหลือของผมนะครับประมาณสักสิบกว่า ไอ ดี นะฮะดูสิว่าจะได้ตัวฟรีหรือเปล่านะครับมันเปิดฟรี ไอ ดี ละหนึ่งครั้งนะครับตอนไม่ได้อัดคลิปนี่ดวงดีเหลือเกินนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าผมจะเปิดได้สัก ไอ ดี ไหมนะฮะไม่ได้เปิดได้ฟรีมานานมากแล้วนะครับผมถ้าเป็นตอนอัดคลิปนะแต่ตอนไม่ได้อัดคลิปนี้เปิดได้ดีเหลือเกิน <laughs> มาลุ้นกันครับมาดูที่ ไอ ดี แรกนะฮะ ไปปึ๊บ รับให้หมดครับ ปึ๊บสัปดาห์สัปดาห์นี้ไม่ไม่มี Player of the Week ฟรีนะครับก็ต้องไปเล่นเองไม่ไม่ไม่มีแบบ login แล้วได้ฟรีต้องไปเล่นเอง สามพัน แต้มกับบอทนะครับถึงจะเปิดฟรีได้สำหรับการ์ดเขียว Player of the Week นะครับจริงๆน่าจะให้ลองลุ้นไอ้แพ็ค ญี่ปุ่นเนาะสักหนึ่งครั้งนะครับจะดีมากเลยนะไปครับครั้งแรกครับ ไฟจะดับหรือเปล่าพี่น้องไป ลุย ฮึบ อย่าไปคาดหวังแล้วจะไม่ผิดหวัง <laughs> ครั้งแรกผ่านไปครับไฟไม่ดับ เมื่อคืนลูกชายตกใจมากเลยไฟดับ ทำไมมันดำๆครับพ่อ <laughs> หยอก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  ครั้งแรกผ่านไปครับไม่ได้ฮะไปต่อไอดีถัดไป มาต่อ ไอ ดี ที่สองครับไอเลยขอให้ได้สัก ไอ ดี หนึ่งผมก็ดีใจแล้วนะ นี่รับฟรีนะฮะจะมีคนอยากดูหรือเปล่าครับผมแนวทางการอัพบูสเกตกับจอร์ดี้อัลบ้าที่แจกฟรีถ้ามีบอกด้วยนะครับผมไปครับ ขออเล็กซานเดอร์อาร์โนหน่อยฮึบมา ขอไฟดับก่อนขอไฟดับก่อนก่อนอื่น ไม่มาครับผม ไอ ดี ที่สอง ไฟไม่ดับครับไปต่อ ไอ ดี ที่สาม ไอ ดี ถัดไปครับ มาต่อจ้ะ เดี๋ยวมีหลายตัวที่จะรีวิวให้รับชมกันนะครับ ก็ติดตามที่ช่อง bomzaghi4 เองนะครับ แล้วก็ช่อง bomzaghi4 review นะครับผมอย่าลืมไปติดตามด้วยนะ ทั้งสองช่องเลยทั้งสามช่องเลย ทั้งช่องลูกชายด้วยนะครับผม ไปครับ ไฟดับหน่อยจ้ะฮึบ อะไรวะ <laughs> อยากเห็นไฟดับบ้างอะตอนตอนที่แบบอัดคลิปแบบนี้นะ จะดีใจมากเลย ไปต่อไอดีถัดไปครับ มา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 ไอดีนี้รู้สึกจะทำลิเวอร์พูลไว้ด้วยนะครับนี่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 ถ้าได้อเล็กซานเดอร์อาร์โนมาแทนร่างนี้น่าจะแจ่มมากเลย <laughs> หวังสูงเอาให้มันไฟดับก่อนเถอะ เอาให้ไฟดับก่อนเถอะแล้วก็ได้ลุ้นอีกทีนึงนะว่าเป็นตัวไหนนะครับผมแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอให้ไฟดับก่อนนะจ๊ะเข้าไปดูข้างในหน่อยส่วนใหญ่ที่เวลากดได้จะเข้าไปดูข้างในเนาะใช่ป่ะไม่รู้ <laughs> อเล็กซานเดอร์อาร์โนไหมผมด้วยนะครับโอกาสแค่ครั้งเดียวในโลกหนึ่งสองสามไป ไฟดับเฮ้ยเฮ้ยไฟดับเฮ้ยอเล็กซานเดอร์อาร์โนเฮ้ย ไอของฟรีของฟรีอเล็กซานเดอร์อาร์โนเปล่าอาร์โนกับฟูเรียภูด้วยเฮ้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 ย โอ้ my god โอ้ของฟรีมีในโลกครับ เป็นไงวะโอ้บั๊กหรือเปล่าเนี่ยโอ้แล้วเข้ากับไอดีเลี้ยวภูซะด้วยดิ โอ้ยแจ่มจริงเลย โอ้ my god ดีใจว่ะ ผมไม่ได้เปิดฟรีมานานมากแล้ว โอ้ยเดี๋ยวดูว่าก่อนว่าอัดคลิปอยู่หรือเปล่าโอเคอัดคลิปนึกว่าลืมกดอัดคลิป โอ้ my god สวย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 แล้วโอ้โหแล้วเข้ากับไอดีนี้ซะด้วยที่อโนและ Ambassador นะไปก่อนเลยนะจ๊ะ เข้าไปเลยจ้าโอ้อะไรอัพเลยครับเพราะว่ารีวิวไปแล้วนะครับไปหาชมคลิปได้นะครับผมย้อนหลังได้นะผมรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะฮะเปิดอย่างโกงเลยบอกก่อนโอ้โหรีบอัพเลยครับแจมแจมไปเลยจ้า อัพก็อัพแบบนี้นะฮะ auto ไปนะครับแล้วผมลด lower body sense นะครับลดอันนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ไปใส่ passing ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวถ้าเกิดเอาไปยืนเป็นปีกขวานะปีกต่ำนะครับผมค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะก็จะลด defending ลงนิดนึงนะครับผมแต่ประมาณนี้แหละไปครับสวยเลยโอ้โห ตันร้อยสอยดาวดึงนะครับผม <laughs> สวยๆว่าภูมิใจจริงๆเลยของฟรี <laughs> ไม่ต้องเสียตังค์สักบาท <laughs> โอ้ยแล้วเข้ากับไอดีเลี้ยวภูลด้วยนะโอ้แจ่มมากครับสวยจริงๆเดี๋ยวไปต่ออาจจะไม่ได้มีแค่นี้เดี๋ยวมีไอดีแมนยูด้วยเผื่อได้ลุคชอต่อสวย อันนี้เปิดชิวๆละที่เหลือถือว่ากำไรถ้าได้เพิ่มนี่คือโอ้โหดวงโคตรดีที่เหลือถือว่ากำไรแล้ว ได้มาตัวหนึ่งก็ดีใจแล้วโอ้ยอย่าว่าแต่เป็นอาโนเลยได้ได้แค่ แค่คีเดนทิปเปียผมก็ดีใจแล้วนะจริงๆนะ ดับอีกรอบดิ แม่ถ้าดับอีกรอบนึงนะ <laughs> ไปต่อไอดีถัดไปครับมีแต่เจ๊ติดอีกแล้วเฮ้ยอ๋อได้ฟาบินโญ่เมื่อกี้เจ๊ติด ต่อไปครับเป็น ไอ ดี ที่ทำ full แมนยูไว้ครับผมผมจะได้ลูกชออีกหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้ดู ทำ full แมนยูไว้นะ นี่เป็น ไอ ดี ที่รักเหมือนกันนะครับทำ full แมนยูไว้มีแรดฟอร์ดล่างนี้ด้วย big time นะครับผมถ้าได้ลุคชอมาแทนตรงนี้นะแจ่มมากเลยอ่ะคนอะไรจะดวงดีขนาดนั้นถ้าได้ถ้าได้ตัวฟรีแล้วได้ตัวลงกับ ไอ ดี ไอ ดี ที่ทำ full team ไว้ด้วยมันจะเป็นอะไรที่โอ้โหมีความสุขมากๆเลยครับทุกคนอ่าขอลูกชอหน่อยนะครับรอบนี้ขอลูกชอหน่อยขอลูกชอหน่อยนะลูกชอหน่อยนะลั่นบ้านเลยเมื่อกี้เนี่ยขอลั่นบ้านอีกรอบนึงได้เปล่าไฟดับฮึบฮึบฮึบโหลดนานๆมันโหลดนานๆมันเสียวจังเลยว่ะ ไฟไม่ดับว่ะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ได้มาหนึ่งตัวก็ดีใจแล้วต่อไปเป็นเป็นกำไรแล้วต่อไปเป็นกำไรแล้วไปไอดีถัดไปครับเดี๋ยวได้อีก จริงๆผมมี ไอ ดี ที่ทำ full team นิวคาสเซิลไว้ด้วยนะแต่เลยมาแล้วเลยมาแล้วลืมเปิดให้ดูเออถ้าเกิดได้ทิปเปียกับนิวคาสเซิลนี่จะแจ่มมากเลยนะครับ อย่าลืมนะใครอยากดูแนวทางการอัพจาริอัลบ้ากับบุสเกตนะครับขอมาได้นะครับผมไปเลยไฟดับอีกรอบนึงคือกำไร ฮึบตอนนี้ก็กำไรแล้วแหละเปิดฟรีก็ได้คือกำไรแล้วแหละทำไมมันดำๆครับพี่อะไรอย่างงี้นะเอ้ย <laughs> โอเคไปต่อดีถัดไปครับ ต่อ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 ตอนนี้กำลังใจมาเพียบเลยฮะสำหรับสายฟรีนะครับเดี๋ยวมี ไอ ดี Miracle เนมาอีกนะถ้าเกิด Miracle เนมาผมได้อาโนหรือว่าผมได้ตัว Showtime สักแหมมันจะเป็นอะไรที่ดีต่อใจมากครับทุกคน ไปต่อเลยฮึบ ไฟดับ เบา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 ๆไม่ต้องเบา เบาๆอย่าเอ็ดไปเอ็ดไปข้างบ้านสงสัย ขออีกสักตัวหนึ่งนะขออีกตัวหนึ่งนะเป็นขวัญและกำลังใจในการทำ <laughs> ทำคลิปต่อไปเป็นขวัญและกำลังใจในการเล่นต่อไปนะขออีกตัวหนึ่งนะขออีกตัวหนึ่งนะขอลูกชออีกตัวหนึ่งนะไม่ต้องเป็น ไอ ดี full แมนยูก็ได้ขออีกตัวหนึ่งขอลูกเอ่อขอลูกชออีกตัวหนึ่งฮึบฮึบฮึบเฮ้ยไฟดับอีกแล้วว้าว <laughs> เฮ้ย เฮ้ย นี่เปิดฟรีหรือเปิดใช้ตังค์เนี่ย เฮ้ยลูกชอลูกชอ ลูกชอลูกชอ ลูกชอไอดีนี้มีแมนยูเปล่าไม่แน่ใจ โอ้ยอาโนอีกแล้วเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> แต่อาโนอีกแล้วอ่ะ โอ้ย บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว โอ้โห เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ โอ้โห ทำบุญมาเยอะเออ โอ้โหสะสมบุญ <laughs> แต้มบุญเยอะครับ โอ้ยทำไมมันดำๆครับพี่ <laughs> โอ้ไม่เป็นลูกชอวะ แม่ได้เป็นลูกชอนี่แจ่มเลยรู้สึกจะมีฟูลแมนยูด้วยนะไอดีนี้นะ ไปต่อไอดีถัดไปครับ ต่อต่อต่อครับผมว่าผมมี มีความหวังจะได้ลูกชอเนี่ย <laughs> ยังจะหวังเพิ่มอีกเหรอได้ไปสองรอบแล้วอะหวังเพิ่มดิ เอ้ยความหวังมันไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้วครับไป ดับอีกรอบนึงดิฮึบ แหมอาจจะปาฏิหาริย์อะไรขนาดนั้น อื โอ้ดีใจว่ะใจเต้นตุบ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  ไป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 ได้เพิ่มหรือเปล่าครับเดี๋ยวลุ้นกันไปต่อไปต่อ ต่อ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 โอ้ตื่นเต้นจริงยังไม่หายตื่นเต้นเลยฮะ โอ้เป็นครั้งแรกในที่เปิดได้สอง สอง ไอ ดี เปิดฟรีได้สอง ไอ ดี ก่อนหน้านี้เคยเปิดได้พวก Epic อะไรพวกเนี้ยพวก Big Time ก็มีบ้างนานๆทีแต่ไม่เคยได้สองครั้งไปครับแต่ไม่เคยได้สามครั้งเหมือนกันนะสามครั้งมา แม่แม่นึกว่าจะดับอีกรอบนึง แหมถ้าได้ลุกชออีกตัวนึงแจ่มเลยนะ ถ้าได้ครบสามตัวนี้แจ่มเลยครับ ต่อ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 ตอนนี้ได้ลุ้นมันโอ้โหเอ๊ะมันบั๊กหรือเปล่าช่วงนี้แจกว่าวะ <laughs> เออ เดี๋ยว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  อีกรอบนึงอีกรอบนึง ไฟดับอีกรอบนึง พอแล้วมั้งบางคนแบบหมั่นไส้เหลือเกินพี่พอได้แล้ว สองรอบก็พอได้แล้วนะครับผมไปไอดีถัดไป ไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้ แต่ถ้าจะดีมากได้ลูกชออีกหนึ่งตัว นะครับว่าจะตามล่าอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ตามล่าเพิ่มไงเพิ่มสายฟรีก็สายฟรีไปสายเติมก็สายเติมไปนะผมก็เล่นหลาย ไอ ดี นะบาง ไอ ดี ก็เติมบาง ไอ ดี ก็ไม่เติมนะครับ ไป ไม่ได้เพิ่มครับ มาต่อมาต่อโอ้เสียงหมดเนี่ยเสียงแหบแล้วตอนเนี้ย ตะโกนลั่นบ้านมันเสียงแหบไปเงียบๆไปแบบเงียบๆไฟดับอีกไหม โอ้โหสงสัยไม่มาแล้วมั้ง ไม่ไม่ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ อาจจะให้อีกตัวหนึ่ง อาจจะให้มาสามตัวเลยนะครับไป ไอ ดี ถัดไป จะหมดแล้วครับเหลืออีกประมาณสอง ไอ ดี นะฮะ สองสาม ไอ ดี นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะลืมนับแล้วเนี่ย เปิดไปเรื่อยๆไปเลยแล้วกันแบบว่องไว คนจะได้มันก็ได้เองแหละใช่ไหม บางคนบอกว่าพี่ดูยังไงไฟดับไม่ดับได้หรือไม่ได้นะครับผมผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับก็สามารถกดค้นหาในช่องได้นะครับว่าวิธีการดู Epic แตกไม่แตกนะ มาเหลืออีกสอง ไอ ดี นะครับ ไอ ดี นี้แล้วก็อีก ไอ ดี นึงก็หมดแล้วนะ ดูซิว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่านะ ขอลูกชออีกตัวหนึ่งดิหรือทิปเปียก็ได้ครับไปเลยแล้วกัน ฮึบ แม่ ไปฮะ ไอ ดี สุดท้ายครับหมดแล้ว ไอ ดี สุดท้ายครับ แถมให้ผมอีกตัวหนึ่งไหม ให้ผมตัวหนึ่งนะแถมมาอีกตัวหนึ่งนะแถมลูกชอนะครับผมจะได้รีวิวด้วยเลยขอลูกชอนะครับขอลูกชอนะครับขอลูกชอนะครับไอดีนี้มี epic ของแมนยูหลายตัวอยู่เหมือนกันนะ จะได้มาเติมเต็ม แม่ ไม่แถมให้หน่อยเลยโอ้โหแต่แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว แค่นี้ก็คือได้ตัวเดียวก็ดีใจแล้วอ่ะเปิดฟรีอ่ะนี่ได้มาสองตัวสอง ไอ ดี นะครับก็ถือว่าถึงแม้จะซ้ำก็เถอะถึงแม้ว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนสองตัวก็เถอะแต่ว่าก็ก็ใช้ได้นะไม่ต้องเป็น full ลิเวอร์พูลก็ใช้ได้นะครับผมแจ่มจริงๆแล้ว เนี่ยจะเป็นตัวที่ดีที่สุดในแพ็คด้วยนะครับอาร์โนและน่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดของการอัปเดตรอบนี้ด้วยนะครับผมถ้ารวมกับแพ็คอื่นๆด้วยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับได้มาสอง ไอ ดี รีวิวไปแล้วนะครับ ไปรับชมคลิปได้นะครับผมสำหรับอเล็กซานเดอร์อาร์โนแล้วก็ลุคชอทิปเปียเดี๋ยวจะทำให้ครบนะครับ รวมถึงชนาธิป สรงกระสินธ์แล้วก็เบนเซม่าตัวอื่นๆนะครับผมในแพ็คอื่นๆแพ็คดราก้อนบอลอย่าลืมไปติดตามช่องบอมสกี้รีวิวด้วยนะครับ ก็จะมีบางคลิปที่ไปลงในช่องนั้นด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคนะครับ ใครเปิดได้ฟรีเหมือนกันนะครับ ก็คอมเมนต์คุยกันหน่อยนะขิงกันหน่อยนะครับ ได้เวลาขิงนานๆทีนะฮะแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ